พี่น้องทุกท่าน พี่ใหญ่ก็ถ่ายอีกคลิปหนึ่งผมก็ถ่ายอีกคลิปหนึ่งแต่ว่าพี่ใหญ่บอกให้ผมว่า ช่วยบรรยายหน่อยตอนนี้เต็มแล้วครับเทเต็มหมด ประมาณ4 คิวครึ่งเกือบจะ4 คิวครึ่ง ปูนยังเหลือไหมปูนยังเหลือไหม
เหลือเยอะไหมพี่
เหลืออยู่ใช่ไหม ประมาณ4 คิวครึ่ง ก็เหลืออยู่หน่อยหนึ่งพอดีเลย ตอนนี้เทเต็มเรียบตอนนี้เทเต็มเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องทุกท่าน เทเต็มเรียบร้อยลูกแล้วพี่ใหญ่มีอะไรสงสัยไหม
ใช้เวลาเนี่ยมันไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเนาะ
ไม่เทถึง15 นาทีพี่ใหญ่
เหรอ
เทเนี่ย10ไม่ถึง15 นาทีหรอก เทเนี่ย
นายกต่อยรู้จักมอเตอร์ไซค์ไต่ถังป่ะ
ฮะ
มอเตอร์ไซค์ไต่ถังรู้จักป่ะ
รู้จักครับ <laughs> มันใหญ่มากเลยเส้นผ่าศูนย์กลางเมตร50อ่ะพี่น้องลองคิดดูอ่ะโอ้โห
ดูแล้วนึกถึง
จัวหมดโกดตัวจริงนะ
นี่นั่งพี่
ผมคิดว่า80 เซน
ไปหนึ่ง
ไม่เกินเมตรหนึ่งแต่อันนี้เสียหนูเล่นเมตร50แล้วเหล็กปอก2 ชั้นด้วยนะโอ้โหผมยอมรับเลยว่า เสียหนูทำอะไร เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำจริงๆเลยล่ะครับ พี่ใหญ่มีอะไรเพิ่มเติมไหมถามได้เพื่อจะให้ข้อมูลพี่น้องเรา ที่สนับสนุนมาหลายท่านจะได้รู้ว่าโอ้งานก่อสร้างไปถึงไหน
หลังจากปูนแห้งไปแล้วเนี่ยปู่ตุ๋ย เนี่ยเราเทครั้งที่สองเนี่ยไอ้ปอกไม่ได้เอาออกก่อนหรือว่าหรือยังไม่เอาออก
เดี๋ยวเราเอายกขึ้นบนไง
อ๋อเลื่อนขึ้นข้างบนไปยึดน็อตข้างบนเลยแล้วก็เทอีกครั้งหนึ่ง ต้องเทอีกกี่ครั้ง
อะไรวะ
สองครั้ง
อีกสองครั้ง
พี่น้องครับ
นะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ก็
เรียบร้อยแล้วครับ
แค่นี้เลย
ห มดประมาณ4 คิว
งาน วัดเสาเดียวนะตอนนี้
พอต้องเราได้ละ
เขาบอกว่าเหลือครึ่งคิว
คืบหน้าไปประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
เหลือครึ่งคิวแปลว่าเหลือคิว
หลังจากเสา
4ครึ่งคิวอ่ะ
เสร็จเรียบร้อยปูนเซ็ตตัวเสร็จเรียบร้อย
ตกลงเทประมาณ 4คิว เล่าสู่กันฟังนะครับเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องทุกท่าน
ก็จะทำ เขาเรียกระเบียงมารองรับนะครับ
ก่อนจะไปไกลดูตรงนี้ก่อนเลยครับ
ระเบียงนี้จะตั้งบนเสานี้นะครับ
พี่น้อง เมื่อกี้ผมอยู่ข้างบนอ่ะมันสูงผมไม่มีที่จับผมกลัว
พี่น้องก็ นึกถึง มอเตอร์ไซค์ไต่ถังอะ
พี่น้องดูครับดูรีวิวอีกครั้งหนึ่ง
แบบเดียวกันเลยครับกระบอก
โอเคคลิปเทเสา
นี่คือทีมงานของเสี่ยหนูและปู่ตุ๋ย
จัวหมดโกด ท่อนแรกก็ผ่านไปด้วยดี
ควักกระเป๋าเองเกือบทั้งหมดนะครับก็มี
สูง2 เมตร 40ท่อนแรกนะครับ
พี่น้องเรา
ใช้ปูน4 คิว
บริจาคมามีส่วนร่วมส่วนหนึ่งร่วมบุญ
4 คิวกว่าๆนิดๆนะครับเล่าสู่กันฟังนะครับพี่น้องทุกท่าน
ก็
Toy Kuwan รายงานจากสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยจังหวัดสระบุรี
ชมทิวทัศน์ รอบข้าง ค่าไฟที่แพงก็อยู่ที่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราต้องปั๊มบาดาลนะครับ เพื่อให้น้ำ มา เต็มสระ
ลงว่าเราไว้ให้ละ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่เนี่ย แต่อากาศไม่ร้อนนะครับ อากาศก็ยัง เย็นดีอยู่ 11:52 นาที
ล่างลง
ตอนนี้ก็เป็นห่วงที่สุดคือนายกต่อยเนี่ยครับ
ลงไม่ได้
ค่อนข้างจะซนไปหน่อยจะลงไหวหรือเปล่าเนี่ย
ลง ได้อยู่ได้อยู่ผม
นะ
ลงได้อยู่
นี่คือความสำเร็จ ต้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วม
ลงได้อยู่ ถ้ามันมีที่จับนี่พอดีว่า ผมกำลังแขนผมยังพอไหวอยู่แต่ยอมรับว่าขาอ่อนนะ ขึ้นสูงๆมันลอยไงเสา อุ้ยเมื่อกี้พี่ต่อยยืนบนไม่มีที่จับโอ้ ได้ได้ได้
ระวังไม้กระโดด
ได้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 พี่ต่อยโตมากับก่อสร้าง
เนี่ยความซนของนายกต่อยนะว่าซนเหมือนเด็กๆอ่ะ
ผมโตมาจากกรรมกรก่อสร้างนะ เพราะฉะนั้น ได้
เนี่ย
เรื่องความยากลำบากไม่ต้องห่วงเลย
เต็มกระบอก ใช้เวลาไม่นานครับเทปูนสมัยนี้ อ้าว ก็เดี๋ยว เทครั้งที่สองเราจะตามมาทำคลิปให้พี่น้องเรารับชมครับ สวัสดีครับผม เสี่ยเบา มีอะไรจะฝากหน่อย มีอะไรจะฝากกับสมาชิกหน่อย
ก็ ผมก็ติดตาม ทุก49ครับผม ครับก็มีแค่นี้แหละครับผม
ครับ กูตุ๋ย ดีใจป่ะเนี่ย ดีใจเปล่าที่เทเนี่ย
นี่ย้ายเสียเงิน
อ้าว
40%แล้วถือบอก
ตอนนี้ก็คืบหน้ามา 40% แล้วนะครับ ปีละ30 กว่า 40อ่ะ
หาเซ็นก็ได้ไม่เป็นไร
ก็เหลือ เทครั้งที่2และครั้งที่3เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปมาให้พี่น้องเราได้รับชมอีกครั้งครับผม